สองตัวนี้ราคามันห่างกันไม่มากนะตีว่า แปดหมื่น บาทแล้วกันมันสามารถที่จะ ถอยจอดอัตโนมัติได้เบื้องต้นรถสองคันนี้คือเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แก้มยางไม่เท่ากันเปลี่ยนระดับได้ว่าจะให้อยู่ประมาณไหนจะเห็นว่า ราวหลังคามีความใหญ่ไม่เท่ากัน ตัดช่วงบริเวณนี้ไปนะครับแล้วก็ไม่มีเมนูที่มันแบบเป็นบอกน้ำมันเครื่องอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรยังไงเงี้ยจะไม่มีนะครับไม่เหมือนกันนะทั้งคู่เลยนะ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนโหมดเนี่ย พวงมาลัยคันเร่งจะทำการตอบสนองไม่เหมือนกันสักโหมดนะก็คือขับเองรักษาห่างเบรกเองอะไรพวกนี้นะครับมีระบบเตือนกันชนมีหมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าสวัสดีครับผม Max CAR หนึ่งหกแปดนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR หนึ่งหกแปด ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถทั้งสองรุ่นที่เรียกว่าเป็นรถที่ฮอตทั้งคู่นะครับฮอตทั้งคู่เลยซึ่งลูกค้าถามเข้ามาหลายคนมากนะคือไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีนะครับผมบอกก่อนว่า ลูกค้าที่ซื้อรถทั้งสองรุ่นนี้ เขาจะซื้อคันไหนก็ได้คันซ้ายมือผมคันขวามือผมจะซื้อได้ทั้งสองคันนะครับเพราะลูกค้าที่ดูรถประเภทนี้ก็คือเรียกว่ามีทุนทรัพย์พอสมควรแล้วแหละเพียงแต่ว่า เขาเกิดความสงสัยว่า เขาจะเอารุ่นไหนดีแบบไหนที่เหมาะกับเขานั่นเองอ่ะเบื้องต้นคันซ้ายมือผมนะครับคือ Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ส่วนขวามือผมเนี่ย จริงๆแล้วมันคือขับสองนะแต่ผมจะรีวิวให้มันเป็นขับสี่แล้วกันนะคันนี้คือสมมุติ Stormtrak ขับสี่ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่ กับหนึ่งสามเก้าเก้านะครับสองตัวนี้ราคามันห่างกันไม่มากนะตีว่า แปดหมื่น บาทแล้วกันนะครับห่างกันไม่มาก ทีเนี้ย สองรุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงถ้าเรามองจากด้านนอกนะอันนี้คือรถที่เป็น standard ที่ไม่ได้แต่งนะนะครับเอารถเดิมๆมาให้ดูกันก่อนเราจะเห็นว่านะครับ ที่แตกต่างกันเลยมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับกระจังหน้า ถ้าเป็นของ Stormtrak จะมีไฟอันนี้ขึ้นมาอีกสามจุดนะเขาจะเรียกภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกว่าไอ้ไฟอันนี้แล้วกันนะให้ดู ส่วน Wildtrak เนี่ยไม่มี นะครับไม่มีนะครับไม่มีทำไมถึงบอกว่าคันนี้ผมจะรีวิวสมมุติว่าเป็นขับสี่นะ คือขับสี่หรือขับสองเนี่ย Stormtrak เนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันเลยครับคุณผู้ชมหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างไม่มีอะไรที่มันไม่เหมือนกันนะนะครับมันต่างกันแค่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นเบื้องต้นรถสองคันนี้คือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเครื่องยนต์ สองพัน นะครับให้กำลังที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเหมือนกันทั้งคู่เทอร์โบเป็นเทอร์โบคู่หรือว่า bi-turbo เหมือนกันทั้งคู่แตกต่างกันที่ด้านหน้าที่เห็นอ่ะทีนี้ ไฟ Matrix เหมือนกันไหม เหมือนกันนะ Matrix เหมือนกันเลย เหมือนกันมีไฟอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกันคืออะไรหนึ่ง Stormtrak เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับโลโก้ของ Ford จะเป็นสีดำ โลโก้เนี่ยจะเป็นดำนะขออนุญาตนี่คือเอาผมเอารถใหม่ๆมาให้ดูเลยนะอาจจะมีคราบนงคราบน้ำไม่ว่ากันนะครับเป็นสีดำๆแบบนี้มีตัวนูนคำว่า Ranger ติดมาให้จากโรงงานรับประกันไม่หลุดตลอดชีวิตแน่นอนนะครับมีมาให้เลยแล้วก็เซ็นเซอร์จะมีเพิ่มขึ้นมาเพราะนะครับ Stormtrak เนี่ยมันจะมีระบบถอยจอดเองได้คือจะมีเซ็นเซอร์ตรงบริเวณคิ้วล้อนี่ขึ้นมาเห็นไหมคิ้วล้อนี่ขึ้นมาแต่ถ้าเรามาดู Wildtrak ไม่มีนะครับ Wildtrak จะไม่มีเลยเห็นไหมไม่มีเซ็นเซอร์บริเวณนี้นะครับแล้วก็โลโก้ที่มันเป็นของ Ford เนี่ยจะไม่ใช่สีดำแบบดำดำมะเมื่อมนะจะเป็นดำคล้ายๆกราไฟต์แบบนี้นะครับนะไม่เหมือนกันทีนี้เนี่ย รถทั้งสองตัวนี้ขออนุญาตเปิดเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่ามัน มันเขาเรียกว่าอะไร หลอกกันหรือเปล่านะมันต้องเครื่องคนละตัวสินะครับมันก็คือเครื่องตัวเดียวกันเลย นี่ นะครับ งานประกอบอะไรเหมือนกันหมดนะครับ สังเกตดูดีๆ เหมือนกันหมดแม้กระทั่งน้ำหล่อเย็นก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ Electronic brake booster มีให้เหมือนกันทั้งคู่เลยนี่คือเป็นเบรกไฟฟ้าเหมือนกัน ทำไมถึงเบรกไฟฟ้าเพราะว่าเขาเรียกว่ามันมีระบบที่ Adaptive Quick Control อ่ะก็คือ ขออธิบายสั้นว่ารักษาระยะห่างก็คือขับเองอ่ะรักษาระยะห่างเบรกเองอะไรพวกนี้นะครับมีระบบเตือนกันชนมีหมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าตัว Wildtrak จะไม่สามารถจอดเขาเรียกว่าจอดเข้าซองจอดเลียบข้างได้ซึ่งการจอดแบบนี้จะมีแค่ Raptor Everest และก็ Stormtrak เท่านั้นแบตเตอรี่เป็น เอ จี เอ็ม เหมือนกันทั้งคู่นะครับฝาเครื่องเป็นฝาโฟมเหมือนกันนะครับ เอ จี เอ็ม นี่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีไดชาร์จขนาดใหญ่เหมือนกันสองร้อยห้าสิบให้เหมือนกันตัวพัดลมก็เป็นพัดลมหม้อน้ำแบบไฟฟ้าควบคุมการทำงานโดยรีเลย์ช่องเครื่องก็เลยดูแบบว่าโล่งๆแบบนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชมจะโล่งๆแบบนี้เลยอ่ะทีนี้ ในส่วนของตัว ห้องเครื่องเราไปแล้วนะ นะครับ มีคนแซวโช้คแน่เลยนะอันนี้คือรถเดิมนะไม่ไม่มีโช้คให้นะครับถ้าแต่งแล้วเนี่ยผมถึงจะใส่พวกโช้คฝากระโปรงให้เวลาเปิดแล้วจะจะมีโช้คมีอะไรขึ้นมาให้นะครับเทอร์โบเป็นเทอร์โบคู่ทำงาน คนละ รอบนะไม่ใช่ว่ามันจะไม่เหมือนกับเทอร์โบที่เป็นคู่ของ Raptor นะ Raptor เบนซินเนี่ยจะเป็นเทอร์โบที่เรียกว่า twin turbo นะครับทำงานคู่กันเลยนะฮะถึงได้แรงมหาศาลขนาดนั้นถึงสามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าแต่ถ้าเป็นเทอร์โบตัวเนี้ยเป็นสองลูกสองร้อยสิบแรงม้าคือทำงานทีละลูกรอบต่ำลูกหนึ่งรอบสูงลูกหนึ่งนะครับเผื่อเอาขึ้นไว้ในออฟโรดนั่นเองอ่ะ จุดต่างเนี่ย ด้านหน้า ต่างกันแบบที่ผมบอกมีแค่นั้นนะครับทีนี้มาถึงในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างด้านข้างที่เห็นเนี่ยนะครับด้านข้างที่เห็นของตัว ล้อนะครับ ล้อเนี่ยถ้าเป็น Wildtrak คือขอบสิบแปดนะครับขอบสิบแปดแต่ถ้าเป็นตัว Stormtrak คือขอบยี่สิบนะครับแล้วก็มีอะไรแดงๆอย่างนี้มาให้ด้วยนะนะครับก็บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับ จะสังเกตว่ารถขอบยี่สิบและขอบสิบแปดนะครับความสูงของรถเท่ากันนะ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า แก้มยางไม่เท่ากันสังเกตดูว่าแก้มยางถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ย Stormtrak เนี่ยจะมีแก้มยางที่ เขาเรียกว่าอะไรสั้นกว่าเตี้ยกว่านะเห็นไหมมันจะเป็นสองห้าห้าทับห้าห้านะครับแต่ถ้ามันเป็นตัวสิบแปดจะเป็นขอบ หกสิบห้า นะครับเป็นสองห้าห้าทับหกสิบห้าดูมือผมได้นะไม่เท่ากันนะครับนะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาวแบบ มัธยมต้นเนาะอันนี้จะเป็นสาวมหาลัยนิดนึงนะครับไม่เท่ากันนะนะครับ ความนุ่มนวลแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าคุยกันแบบตรงเลยความนุ่มนวลสำหรับล้อเดิมนะ Wildtrak นุ่มนวลกว่าแน่นอนเนื่องจากนะครับจุดที่ซับการสะเทือนของยางเนี่ยมีความสูงมากกว่าทำให้ Wildtrak ขับสี่เนี่ย นุ่มกว่าถ้าล้อเดิมนะนะครับแต่ถ้าล้อเดิมของ Stormtrak อาจจะกระด้างนิดนึงเนื่องจากว่า คือแก้มยางเนี่ยมันค่อนข้างจะเตี้ยกว่าแต่ไม่เป็นไรลูกค้าเราซื้อทุกคันแต่งทุกคันเปลี่ยนล้อทุกคันอันนี้ไม่ว่ากันนะครับอันนี้ให้มาดู standard เดิมๆก่อนช่วงล่างก็เป็น double wishbone เหมือนกันนะครับด้านหลังก็เป็นโช้คนอกแชสซีเหมือนกันดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกัน Adaptive Cruise Control มีให้เหมือนกัน พอมองกระจกข้างไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันสีเป็นสีดำแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือน Kevlar นะอธิบายง่ายๆแล้วกันอันนี้คือดำมะเมื่อเลยนะครับไม่เหมือนกันนะทั้งคู่เลยนะเห็นปะนะครับเห็นไหมมีเหมือนกันเลยนะครับเอาไว้ เวลาไปออฟโรดนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าหรือว่าโดนมอไซค์ชนมันก็จะไม่มีเกลียวนะครับสำหรับตัว Wildtrak กล้องสามหกศูนย์มีให้เหมือนกันติ่งบริเวณนี้ทีนี้เราดูด้านบนนะครับ ด้านบนของทั้งสองคันเนี่ยนะ จะเห็นว่า ราวหลังคามีความใหญ่ไม่เท่ากันนะครับถ้าเรามาที่ Wildtrak นะครับ ก็จะเป็นราวหลังคาที่เป็นขนาด standard ของรถ Ford ที่ทำมา ทุกครั้งนะครับจะต้องเวลาที่เราใส่พวก rack หลังคาใช่ไหมต้องเสียเงินซื้อ rack หลังคาใส่เพิ่มนะครับแต่ rack หลังคาใส่แล้วดีไหมล่ะนะครับก็ผมบอกแล้วว่ามีเสียงนะครับมีเสียงทุกยี่ห้อนะครับมีเสียงแน่นอนขับไปก็จะมีเสียงฟึบฟึบฟับอยู่ที่ว่าความชอบของลูกค้านะเวลาบรรทุกอาจจะมีต้องแบบใส่อะไรของเยอะขึ้นก็ซื้อ rack มาใส่แต่ทีนี้ถ้าเป็นตัว Stormtrak ล่ะนะครับ Stormtrak Stormtrak เนี่ยจะมีสามารถที่จะปรับเปลี่ยน roll bar ได้เห็นปะเราสามารถเอาไปวางตรงฝั่งนี้ก็ได้ถูกไหมแล้วก็เอาของมาใส่ของวางเลยนะจริงๆไม่ต้องซื้อ rack เพิ่มก็ได้นะใช้แค่ตัวนี้ก็พอนี่คือของตัว Stormtrak นะครับสามารถ นี่มีให้เลยนะครับเก็บได้ ทีนี้ มาถึงด้านข้างกันฝั่งนี้หน่อยนะครับ ด้านข้างบริเวณที่ผมยืนอยู่ สังเกตว่า Stormtrak จะมีโลโก้คำว่า Stormtrak ด้านข้าง เห็นไหม Stormtrak ด้านข้างมีอยู่นะครับ มีอยู่ บันไดจะไม่เหมือนกันนะครับ Stormtrak เนี่ยจะไม่มีสีเงินตรงขอบบันได Wildtrak เนี่ยจะมีสีเงินขอบบันไดแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ แค่นั้นเองนะครับ มาถึงด้านข้างๆหลังๆกันหน่อย ด้านหลังนะครับที่เห็นนะ โช้คอยู่น้อยสี่เหมือนกัน ถูกไหมครับ ล้อก็ ยี่สิบ ล้อขอบ สิบแปด ดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือ roll bar นะครับ ซึ่ง roll bar จะไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นของ Wildtrak เนี่ยจะเป็น roll bar ที่ติดตั้งมาแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นของ Stormtrak จะเป็น roll bar ที่สามารถเลื่อนระดับ สามารถเปลี่ยนระดับได้ว่าจะให้อยู่ประมาณไหนนะครับ เอาไว้ใช้แทนสปอยเลอร์ได้ ถ้าอยากให้รถแรงขึ้น เอา roll เอา roll bar ไว้ด้านหลังได้ไหมรถจะแรงเหมือนสปอยเลอร์ไม่ใช่นะนะครับเขาเอาไว้พาดของพาดเต็นท์อะไรอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้มันก็จะมีคำถามว่า ก็ซื้อ Stormtrak ไปเลยจบๆนะครับ ผมถึงบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าลูกค้าที่ซื้อรถทั้งสองตัวนี้ที่ตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเขามีทางเลือกอยู่แล้วนะครับหนึ่งคนซื้อ Wildtrak คือใครนะครับ คนซื้อ Wildtrak คือคนที่ต้องการเอารถเนี่ยมาตกแต่งเป็นแบบออฟโรดจริงๆเลย ถามว่าเราจะซื้อ Stormtrak มาจะเปลี่ยน roll bar เราเสียดายไหมเสียดายนะครับ เพราะว่า roll bar อันนี้มันดีอยู่แล้ว แต่คนที่ซื้อ Wildtrak เนี่ยไม่มีความเสียดาย roll bar เลย ฉันจะเปลี่ยนเป็น Hamer ใส่ไปเลย ถอด roll bar เดิมออก ใส่เป็น Hamer เป็นชุดตรงชุดแต่งอะไรของเขานะครับ แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวระบบเกียร์นะครับ ซึ่งเกียร์เนี่ยถ้ามันเป็นของตัว Stormtrak จะเห็นนะอ่ะเห็นป่ะ มันจะเป็นเกียร์เล็กๆ สั้นๆ แบบนี้เห็นไหมครับ คือขอเรียกว่ามันเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วกันนี่เห็นไหมมันเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ มันต่างกันแค่นั้นนะครับ เกียร์ไฟฟ้ามันมีประโยชน์ที่ว่ามันสามารถที่จะถอยจอดอัตโนมัติได้ ซึ่งจะมีปุ่มถอยจอดมาให้นะครับ ก็คือมันจะเข้าเกียร์เองอะถอยจอดเข้าซองได้ เรียบเรียบซองได้ แต่ถ้าเป็น Wildtrak เนี่ย มันจะไม่มีมาให้นะครับ มันจะเป็นเกียร์ใหญ่ๆนะมาให้นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ผมถามว่าลูกค้าที่เขาซื้อเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกันนะ แล้วก็โมเดลของทั้งสองรุ่นนี้ถูกวางไว้คนละแบบกันนะครับ ถ้าเป็น Stormtrak เนี่ยเขาถูกวางไว้มันจะไม่ใช่ในกลุ่มออฟโรดนะนะครับ อันนี้ที่ทำฟอร์เขาทำแต่แรกนะที่เราอบรมกันมานะ Wildtrak ถูกวางไว้ใน way ออฟโรดนะครับ อันนี้ถูกวางไว้ในของ Luxury Car ซึ่งถ้าเราซื้อ Stormtrak ไปเนี่ยนะครับ เราไปแต่ง roll bar ถอดออกก็เสียดายถูกไหมครับ แล้วก็เรื่องของบางคนก็เปลี่ยนล้ออย่างเสียดายเลยนะครับ คือมันถูกวางไว้ในโมเดลของ Luxury Car นะครับ ถ้าเราเอารถพวกนี้เข้าป่า ถามว่าไอ้ระบบถอยจอดได้ใช้ไหมนะครับ มันไม่สามารถคำนวณกับต้นไม้ได้นะครับ <laughs> มันใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ในเมืองโอเค ใช้สำหรับวิ่งในเมืองเป็น luxury car นานๆเข้าป่าเข้าดอยทีนึง แต่ว่า Wildtrak เนี่ยโอเค มันได้ใช้แน่ๆนะครับ การเข้าเกียร์ การจับเกียร์เนี่ยมันง่ายกว่านะครับในการ change หรืออะไรเงี้ยนะครับ มาถึงด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยไฟท้ายก็ดูเป็นไง เหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไฟท้ายเหมือนกันนะครับ เพียงแต่เป็นแค่อักษรคือ Wildtrak และ Stormtrak แยกมาให้ ไฟท้ายของ Wildtrak และ Stormtrak เนี่ย จะเรียกว่ามันสามารถที่จะสมมุติเราถอยเนี่ยแล้วเราลืมเบรกเบรกให้เอง ถอยไปปุ๊บมีรถวิ่งมาด้านข้างเบรกให้เอง เพราะมีเรดาร์ที่อยู่ในของไฟท้ายนะครับ การขึ้นจากหลังกระบะมีให้เหมือนกันทั้ง สอง ตัว แต่ทีนี้ Stormtrak เนี่ยสามารถสั่งออปชันพิเศษเพิ่มเติมได้ ก็จะแพงกว่า Wildtrak ไปประมาณตีว่าแสนสี่แล้วกันแสนสามสี่ก็คือมี roller shutter จากโรงงานมาให้ ข้อดีของการสั่ง roller shutter จากโรงงานมาให้คืออะไรครับ อย่างแรกเลยนะ อย่างแรก ลูกค้าจะได้กุญแจนะครับ กุญแจที่มีรูป สอง เอ็กซ์ แบบนี้นะครับ เราจะได้กุญแจที่มีรูป สอง เอ็กซ์ แบบนี้มาให้จากโรงงานนะนะครับ แล้วข้อดีคือสมมุติเราล็อกรถเนี่ย เราล็อกรถเนี่ย มันจะไม่มีใครสามารถที่จะมาเปิดฝาท้ายเรา คือมันก็จะมีพวกพวกมือบอนอ่ะ เข้าใจไหมคือสมมติลูกค้าอยู่คอนโดหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไปบ้านเพื่อนไปอะไรเงี้ย มันก็จะมีบางคนเนี่ยชอบมาเปิดฝากระโปรงท้ายรถคนอื่นแล้วก็ขึ้นมานั่ง ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Wildtrak ล็อกได้ไหมล็อกได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าต้องใช้กุญแจถอดออกมา แล้วก็เสียบเข้าไปในรูเบ้ากุญแจตรงนี้ ถึงถึงเราจะติด roller shutter เพิ่มขึ้นไปเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะล็อกได้เหมือนตัวจากโรงงานนะครับ อันนี้คือความคุ้มของตัว Stormtrak สามารถสั่ง roller shutter จากโรงงานได้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีไฟที่เป็นไฟต่อปลั๊กพ่วงให้นะครับ มีปลั๊กสามตาปลั๊กพ่วงอะไรพวกนี้ให้นะครับ เนี่ย เอ ซี สองร้อยสามสิบ สูงสุดได้ สี่ร้อย สี่ร้อย วัตต์นะนะครับ ที่ต่อได้ มีให้เหมือนกัน Stormtrak ก็มีให้ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายผ่อนแรงด้วยเหมือนกันนะครับ เบามากๆ กดเปิด roller นี่เปิดให้เลยนะครับ แบบนี้ของ Stormtrak กดเปิด roller แบบนี้ได้เลย เห็นไหม ด้านท้ายก็เหมือนกันหมดนะครับ แต่ข้อดีคือมันมาจากโรงงานอะนะครับ เอาจริงว่า Ford เนี่ยการประกอบรถเนี่ยคือหุ่นยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับหุ่นยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความผิดพลาดเนี่ยมีน้อยมาก ถ้าทำจากโรงงาน Ford นะนะครับ ทีนี้มาดูด้านในกันหน่อย ด้านใน Wildtrak จะเป็นสีส้มแบบนี้ บางคนเขาซื้อเพราะเขาชอบแค่เบาะสีส้มนะ มันมีจริงๆนะคุณผู้ชม คนที่ซื้อเพราะสิ่งนี้มีจริงๆนะ แล้วก็จะให้ดูหน้าจอหนึ่ง หน้าจอของตัว Wildtrak กับตัว Stormtrak จะไม่เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าผมสตาร์ทเครื่องขึ้นมาหน้าจอของตัว Wildtrak มันจะเป็นแค่นี้ เนี่ย หน้าจอ Wildtrak มันจะเป็นแค่นี้นะครับ มันจะไม่มีในเรื่องของการโชว์พวกพวกอุณหภูมิน้ำมันเครื่องหรืออะไรเงี้ยและจอมันจะเล็กกว่าของตัว Stormtrak นะ อันนี้มันอยู่ สิบสอง นิ้วนะ แต่ว่า สิบสอง นิ้วคือมันไม่ได้โชว์จนครบที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะมีร้านที่เขารับเปิดนะ ที่เขารับเปิดระบบอ่ะ มันจะมีโชว์แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งอีกโทนหนึ่งเห็นปะจะไม่เหมือน Stormtrak นะ หน้าจอสีไม่เหมือนกันนะครับ Stormtrak จะเป็นเดี๋ยวให้พาไปดูเป็นอีกสีหนึ่งนะครับไฟ Ambient Light อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ Ambient Light มีให้หมด สามารถเปิดและปิด Ambient Light ได้นะครับ อะไรเหมือนกันหมดนะ ที่เก็บแก้วนงแก้วน้ำมีให้เหมือนกันนะครับ ระบบขับสี่ถ้าเป็น Stormtrak ก็มีให้เหมือนกันนะครับ มีให้เลือกเหมือนกัน เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ มีทั้งหมดเลยเหมือนกัน แอร์แยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับอ่ะผมพามาดูในส่วนของตัว Stormtrak กันบ้าง เมื่อเราเข้ามาใน Stormtrak นะครับ รถล็อกเอง นะ เพราะว่าเรา ไม่ได้ พี ดี ไอ รถนะครับ จะล็อกให้เอง อ่ะขึ้นมาบนรถปุ๊บ เข้ามาในรถเนี่ย Stormtrak เป็นไง ดูแบบ แดงๆนะครับ นี่ หน้าจอมันจะกว้างขึ้น เห็นปะมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ หน้าจอ Stormtrak เนี่ย คือคือ Wildtrak อ่ะมัน สิบสอง นิ้วเหมือนกันแหละ แต่มันจะแบบ ตัดช่วงบริเวณนี้ไปนะครับ แล้วก็ไม่มีเมนูที่มันแบบเป็นบอกน้ำมันเครื่องอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรยังไงเงี้ยจะไม่มี แต่ถ้า Stormtrak เนี่ยจะมีมาให้นะครับ Stormtrak จะมีแบบแบบพวกนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแอร์แป๊บนึงนะนะครับ อันนี้รถใหม่นะเราไม่ได้ทำการปลดล็อกคาเนี่ยเวลาเราเลือกโหมดนะ คือ Wildtrak มันจะไม่ใช่รูปกราฟิกแบบนี้นะครับ มันจะเป็นรูปแบบว่าแค่บอกว่าโหมดอะไรนะครับ จะไม่ได้เป็นบอกว่าโหมดกราฟิกแบบนี้ แล้วก็จอที่ผมบอกว่ามันไม่เหมือนกันเนี่ย เห็นป่ะ ด้วยรูปร่างหน้าตาของจอเนี่ย ปุ่มฟังก์ชันอะไรไม่เหมือนกันนะ นะครับ เนี่ยไม่เหมือนกันเลย ปุ่มฟังก์ชันทั้งหลายไม่เหมือนกัน เนี่ย จะเป็นสีๆอย่างนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับ Wildtrak ด้ายก็จะเป็นด้ายสีแดงทั้งคันในรถนะครับ รวมถึงเบาะ ตัวเบาะก็จะเป็น Stormtrak สีแดงอะไรพวกนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า คนไม่เคยใช้อาจจะแรกๆอาจจะงงนิดนึง มันสั้นมาก มันสั้นกุดดุดอะนะครับ เวลาเราขับ นะครับ มันจะสั้นๆแบบนี้นะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่ชินนะครับ นะ ถ้าเป็นตัวขับสี่บริเวณนี้คือจะเป็นตัวขับสี่เหมือน Wildtrak เลย มีให้หมุนนะครับ มันจะมีโหมดฟังก์ชันที่เอาไว้ถอยจอดเนี่ยมีมาให้ ด้านหลังอ่ะตากล้องไปถ่ายให้หน่อย ด้านหลังเนี่ยมันจะมีของแอร์ ช่องแอร์มีเหมือนกันนะ ผมบอกนะ ช่องแอร์มีเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต่างกันเลย สำหรับ Stormtrak เนี่ยช่องแอร์มีให้เหมือนกันนะครับ อุณหภูมิยึดจากบริเวณด้านหน้านะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ Stormtrak กับ Wildtrak คือพวงมาลัยจะเบามาก ถามว่า Ford เนี่ยทำไมถึง เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า จะเรียกว่าแบรนด์เดียวเลยก็ได้นะ เพราะว่านะครับ Ford เนี่ยมีระบบที่ผมบอกมีการเปลี่ยนโหมด เราสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดอะไรอะโหมด Eco Mode โหมดลากพ่วงอะไรเงี้ยเวลาที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนไอ้หน้าจอเนี้ยไปนะเห็นปะอ่ะไม่เป็นไรนะครับเราเปลี่ยนไปเนี่ยสมมุติเราไปโหมดพวกพวกลากพ่วงถนนลื่นพวงมาลัยเนี่ยจะหนักและหน่วงขึ้นนะครับคันเร่งก็จะเหยียบแล้วก็ไม่ค่อยไปขึ้นนะจะไม่เหมือนกับตัวตัวรถ ยี่ห้ออื่น คือ Ford เนี่ยเขาให้คันเร่งไฟฟ้ามาอยู่แล้วนะครับคันเร่งไฟฟ้าให้มาอยู่แล้วพวงมาลัยก็ไฟฟ้าด้วย ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนโหมดเนี่ย พวงมาลัยคันเร่งจะทำการตอบสนองไม่เหมือนกันสักโหมดนะพวงมาลัยอาจจะหนักและหน่วงขึ้นคันเร่งบางทีเหยียบก็ไม่ค่อยไปอะไรพวกนี้เพราะว่ามันอยู่ในโหมดถนนลื่น เพราะเป็นการ safety ลูกค้านั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้ ระบบ ขับแล้วเบรกเองก็มีมาให้บริเวณที่เราเห็นใหญ่ๆบริเวณนี้นะครับสามารถเอากล้องเนี่ยมาติดได้เลย ยู เอส บี เสียบปุ๊บแต่บริเวณนี้มันคือตัวรับแสงนะตัวรับแสงแล้วก็จะมีกล้องด้านหน้าไม่ใช่กล้องบันทึกนะมันคือกล้องที่ไว้จับคนเดินถนนจับเส้นถนน เวลาที่เรามีการขับขี่รถเนี่ยทำให้รถมันออกนอกเลนแล้วก็จะมีการแบบตึงพวงมาลัยมากยิ่งขึ้นนะบางคนก็ไม่ชอบ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยจะแบบสู้ๆมือนิดนึงนะครับ แต่เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้สู้มือหนักแค่ไหนเหมือนเหมือนเบ็ดตกปลานะตั้งค่าหน้าจอได้เลยว่าจะให้มันสู้มือน้อยสู้มือมาก ให้มันหักกลับเร็วน้อยเร็วมาก สามารถตั้งได้จากตรงหน้าจอบริเวณนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับ เปรียบเทียบรถระหว่าง Stormtrak นะขับเคลื่อน สี่ ล้อกับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ ไปเพียงเท่านี้ ลูกค้าใดสนใจอยากจองรถติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ